สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านใดที่มีปั๊มแบบนี้ใช้ไปใช้มาเนี่ยแรงมัน มันจะอ่อนลงนะครับเราก็ เนี่ยผมเปิดดูนะครับอ่า นี่ ตัวนี้มันนะครับเขาเรียกว่าถังออกซิเจนถังไฮโดรเจนอะไรมันนี่แหละ นี่ตรงนี้ มันจะเป็น น้ำอยู่ส่วนหนึ่งน้ำอยู่ส่วนหนึ่งส่วนข้างหลังจะเป็นลมเป็นอากาศก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเติมลม เขาบอกว่าให้เติมทุกสามเดือนให้เช็ค แต่ของผมนี่เป็นปีสองปีแล้วล่ะก็ ยังไม่ได้เช็คอันอันอันนี้อันใหม่นะครับเปลี่ยนออก เดี๋ยวอันเก่าผมถอดออกไปแล้วผมถอดออกไปแล้ว อันเก่าผมถอดออกไปแล้วนี่ใช้มากับเครื่องเลยนะครับ อ่าเป็นเครื่องมาเลยใช้มาจากเครื่อง นี่ถอดออกมันจะเป็นอย่างนี้ง่าย ๆนะครับ ก้นมันนี่ก็จะมีมีหัวจุกนี่ นี่หัวจุกสำหรับเติมลม แต่ของผมนี่ ตรงกลางมันนี่ตรงกลางมันจะมีแผ่นแบ่งนะครับทางนี้เป็นลมทางนี้เป็นน้ำแต่ตอนนี้น้ำเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว น้ำเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าเปิดตรงนี้เราใช้คีมนะครับหมุนตอนนี้ผมหมุนออกแล้วล่ะ เออมาตรงนี้มันจะมีน้ำออกนี่แสดงว่า แสดงว่า แผ่นแผ่นกั้นตรงนี้ระหว่างลมกับน้ำมันขาดแล้ว ถามว่ามันใช้ได้ไหมปั๊มยังใช้ได้ครับแต่แรงมันต่ำเราก็ซื้อมาใหม่ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็เรียกว่าถัง ถัง ถัง อ่าไฮโดรเจนสองลิตรนะครับสำหรับปั๊มปั๊มเล็กนะครับสำหรับปั๊มเล็ก ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับง่ายๆครับแค่หมุนตรงนี้ออก หมุนออกแล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไปตรงนี้ก็พันเกลียวหน่อยหนึ่ง จบคลิปนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะเปลี่ยน ซ่อมด้วยตัวเองนะครับ สำหรับปั๊มปั๊มเล็กนะครับปั๊มเล็กปั๊มเล็กแบบนี้นะครับ เป็นปั๊มแรงดันคงที่ถ้าหากว่าแรงดันมันไม่แรง ก็เปลี่ยนนะครับ นี่ ทำงานอยู่นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเอาตัวนี้ออกตัวนี้มากับตัวนะครับมีน้ำไหลออกทางนี้ น้ำไหลออกทางก้นได้เนี่ยแปลว่าไส้กลางนี่เรียบร้อยแล้ว ไส้กลางนี่เรียบร้อยแล้วต้องเปลี่ยนใหม่นะครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่รับชมหรือว่ามีปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็ ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับสั่งทาง Shopee ทาง Lazada ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับแต่ก่อนนี่สามร้อยห้าสิบนะตอนนี้ราคาถูกครับ สวัสดีครับขอบคุณครับที่ท่านรับชมครับ